แนะนำแบรนด์น้องใหม่ครับ Kontinum Audio นั่นเองนะครับ คุณเจมส์ลีนะครับ เป็นอดีตผู้บริหาร Astell & Kern ครับ ที่ทำเครื่องเสียงหลักหลายแสนเลยนะครับ แล้วก็ออกมาตั้งบริษัทเองครับ Kontinum Audio นั่นเองนะฮะ รุ่นเริ่มต้นนะครับ ก็คือรุ่น Urim นะครับ ตัวพี่ของเขานะครับ ก็คือรุ่น Solara นะครับ ต่างกันยังไงบ้างครับ ตัว Urim นะครับ เป็นหูฟัง In-Ear Monitor นะครับ ที่มาพร้อม driver นะครับ มี Dynamic 2 ตัวเลยครับ เสียงมีความเนียน เสียงกลางมีความชัด เสียงสูงนะครับ ไม่บาดหูนั่นเองนะครับ เหมาะกับนักร้อง มือกลอง มือเบส ตัวนี้ตอบโจทย์เลยครับผม ราคาอยู่ที่ 5,990 บาท ส่วนเจ้าตัวพี่มันนะครับ รุ่น Solara นะครับ เป็นหูฟังแบบไฮบริด มีทั้งหมด 4 driver ด้วยกันนะครับ มีทั้งไฮบริดแล้วก็มีทั้ง DA นั่นเองนะครับ ตัวนี้เหมาะคนที่เน้นรายละเอียดเป็นอย่างมากนะครับ จะตอบโจทย์ได้ทั้งมือกีตาร์ มือคีย์บอร์ด นักร้อง หรือแม้แต่คนที่เป่าเครื่องทองเหลืองตอบโจทย์ได้เช่นเดียวกันนะครับ ที่เห็นอยู่จะไม่ใช่พลาสติกนะครับอะคริลิก medical grade เลยนะครับผม ทั้ง 2 รุ่นนี้สามารถ on stage ได้ทั้ง 2 รุ่นเลยเช่นเดียวกันนะครับ Solara อยู่ที่ 17,900 บาทครับผม